ข้อ 15 นะครับ เมษามีเงิน A บาท ซื้อรองเท้าไป 36% ของเงินทั้งหมด ซื้อเสื้อไป 25% ของเงินที่เหลืออยู่ และนำเงินที่เหลือไปซื้อกระเป๋า แล้วจำนวนเงินที่เมษาไปซื้อกระเป๋าคิดเป็นกี่บาท หลักการก็คือทำตามที่โจทย์บอกเลยนะครับ เทคนิคของเรานะครับ ก็คือเริ่มสตาร์ทเลยนะครับ ก็คือเมษามีเงินอยู่นะครับ อันนี้ครูก็เขียนเลยนะครับว่า เมษานะครับ มีเงินนะ เท่ากับ A บาท ไปซื้อรองเท้าครับ ไปซื้อรองเท้า 36% ของเงินทั้งหมดนะครับ ซื้อรองเท้านะครับ เท่ากับ 36% คือ 36 ส่วนด้วย 100 นะครับ คูณด้วย A นั่นเองนะครับ แสดงว่าเขาซื้อเนี่ย 36% ใช่ไหมครับ เขาจะเหลือเงินก็คือหาได้เลยครับ เขาก็จะเหลือ จำไว้เลยครับ เงินตรงนี้นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ขอเขียนก่อนนะครับ A บาทก็คือ 100% ซื้อของไปนะครับ ซื้อของไป 36% แสดงว่าเหลือเนี่ยนะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ 64% นั่นเองของ A นะครับ เราก็จะได้มาเป็น 64 ส่วนด้วย 100 ครับ แล้วก็คูณด้วย A นั่นเองนะครับ อันนี้คือเงินที่เหลือนะ ถัดไปครับ ต่อมานะ ไปซื้อเสื้อผ้าครับ ไปซื้อเสื้อผ้า 25% ของเงินที่เหลือนะครับ ก็แสดงว่าครูขอเขียนกันนะครับ ซื้อเสื้อนะครับ ผ้าเท่ากับ 25% 25 ส่วนด้วย 100 ของเงินที่เหลือ เงินที่เหลือคือก้อนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ คือก้อนนี้ เราก็นำมาคูณครับ ก็คือ 64 ส่วนด้วย 100 ครับ คูณด้วย A นั่นเอง เขาบอกว่านำเงินที่เหลือไปซื้อกระเป๋าอีกครับ แสดงว่าเดี๋ยวเราซื้อเสร็จนะครับ ตอนนี้เนี่ย หลักการง่ายๆนะครับ เหลือครั้งสุดท้ายตอนนี้คือก้อนนี้ ไฮไลท์เลยนะครับ คือก้อนนี้ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ซื้อครั้งสุดท้ายคือครั้งล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็คือก้อนนี้ครูกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ แสดงว่าหลักการของเขานะครับจำไว้เลยว่าเราก็หาได้เลยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลบออกจากนะครับที่เหลือนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับครูตัดทอนก่อนได้ไหมตัดทอนก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ แสดงว่าครูใช้แม่ 25 ขอเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 4 นะครับ แล้วครูก็ใช้แม่ 4 นะครับ ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยครับ 16 นะครับ แสดงว่าเราจะได้ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยครูจริงๆครูตัดได้อีกนะครับ แต่ครูขี้เกียจตัดแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไปหาก่อนว่านะครับ เงินที่เหลือเท่าไหร่นึกออกไหมครับ ตรงนี้นะครูขอคิดตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะได้มาเป็น ทั้งก้อนนี้เลยนะครับก็คือ 16 นะครับส่วนด้วย100คูณด้วย a นั่นเอง นะครับก็คือไปซื้อเสื้อผ้าก็คือ 0.16 นะครับ a แค่นั้นเองครับหรือ16ส่วน100คูณด้วย a ครับแล้วเราเหลือเท่าไหร่ครับอันนี้แหละ นะครับก็คือเอาเงินทั้งหมดตรงนี้64ส่วนด้วย100คูณด้วย a นะครับลบด้วยนะครับ16นะครับลบด้วยก้อนนี้นะนี่คือก้อนที่เหลือล่าสุดที่ครูไฮไลท์นะครับลบด้วยก้อนที่เราไปซื้อมานะครับไปซื้อเสื้อผ้านะครับเราจะรู้แล้วว่าเงินที่เหลือหลังจากไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันคือเท่าไหร่ และนำเงินนี้ไปซื้อกระเป๋าแค่นั้นเองครับหลักการง่ายๆเลย นะครับตรงนี้เป็นส่วนด้วย100นะครับแล้วก็คูณด้วย a เห็นไหมตัวส่วนเท่ากันนะครับเราก็ลบกันได้เลยครับ64นะครับ64ลบด้วย16ครับอันนี้ลบ4ลบ6ไม่ได้ยืมครับตรงนี้เป็น5ตรงนี้เป็น14ครับ14ลบ6เหลือ8ครับ5ลบ1เหลือ4ครับแสดงว่าคือ48ส่วนด้วย100คูณด้วย a แล้วเราก็ตัดทอนแค่นี้เองครับเราใช้แม่4ได้เลยครับตรงนี้ แม่4ครับตรงนี้ได้มาเป็น12ครับแม่4ครับได้มาเป็นเท่าไหร่ครับ25ครับแสดงว่าคำตอบของเราเราได้แล้วนะครับก็คือ 12a นั่นเองส่วนด้วย25ครับ ถูกไหมเพราะมันคือ12ส่วน25คูณด้วย a ก็เอา a ไปคูณด้วย12ได้เลยครับเนี่ยคือคำตอบแล้วนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวครูขอก่อนสรุปเนี่ยขอเช็คก่อนนะครับคือช้อยที่4ที่เราจะเลือกนะครับ ข้อ16ครับ โจทย์บอกว่าถังเก็บน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่งมีด้านกว้างคือ A ด้านยาวคือ B สูงก็คือ C ครับ อันนี้นะเดี๋ยวครู โจทย์ก็บอกว่า ถ้าลดความกว้างของถังนะครับลง 25% ของความกว้างเดิมและเพิ่มความยาวของถังอีก 60% ของความยาวเดิม โดยที่ถังเนี่ยนะครับมีความสูงเท่าเดิม ข้อใดกล่าวถูกต้อง ปริมาตรเดิมนะครับก็คือกว้าง A ยาว B สูง C นะครับเราจะหาปริมาตรเดิมก่อน นะครับ ปริมาตรเดิม นะครับเป็นรูปลักษณะกล่องก็คือกว้างคูณยาวคูณด้วยสูงครับก็คือ A คูณ B คูณด้วย C ครับอันนี้ของเดิมนะคราวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมนะครับก็จะกลายมาเป็นปริมาตรใหม่เลยนะ ปริมาตรใหม่ นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเขาบอกว่าความกว้างนะครับของถังเนี่ยลดลงแสดงมันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ความกว้างของเดิมคือ 100% นะครับจำไว้เลยว่าของเดิมเนี่ยนะครับ เนี่ย A ตัวเนี้ย เนี่ย A ตัวเนี้ยคือความกว้างตรงเนี้ย มันคือ 100% นะครับ ลดลงนะครับ 25% เนี่ยมันก็จะเหลือนะครับ ก็จะเหลือ 75% นั่นเอง ปริมาตรเนี่ยนะครับเหมือนเดิมก็คือกว้างคูณด้วยยาวคูณด้วยสูงแต่ความกว้างเปลี่ยนไปนะครับจะเหลือแค่ 75% นะครับของ A นั่นเองครับเราจะเขียนแล้วนะครับก็คือ75นะครับ ส่วนด้วย100คูณด้วย A ครับ ก็คือ 75% นะครับโอเคนะคูณด้วยด้านยาวด้านยาวเนี่ยเขาบอกว่าไงครับ ความยาวเนี่ยอันนี้ครูขอลบก่อนนะครับเมื่อกี้ความกว้างครูได้มาแล้วครูก็ลบทิ้งก่อนนะครับ โอเค มาดูด้านยาวครับด้านยาวเนี่ยเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพิ่มขึ้น 60% ของเดิม แสดงว่าของเดิมเนี่ยนะครับของเดิมนะไอ้เจ้า B เนี่ย นะครับ B ตรงเนี้ย มันคือ 100% เพิ่มขึ้นก็คือเท่าไหร่ครับเพิ่มอีก 60% แสดงว่ามันก็คือ 160% นะครับ นะครับเพิ่มนะ เพิ่ม 60% แสดงว่าเราจะได้ก็คือ 160% คูณด้วย B นั่นเองนะครับหลักการง่ายๆนะครับ โอเคแสดงว่า160% นะครับก็คือส่วน100เลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็คูณด้วย B ครับ และความสูงเท่าเดิมครับโจทย์บอกว่าความสูงเท่าเดิมก็คือด้วย C ครับ และเราพิจารณาครับเขาบอกว่าปริมาตรใหม่เนี่ยจะเป็นกี่เท่าใช่ไหมครับในช้อยเราจะเห็นว่าปริมาตรนะครับถังใหม่เนี่ยนะครับก็คือของใหม่เนี่ยเป็นกี่เท่าของเดิมเป็นกี่เท่าหมดเลยครับในช้อยนะครับในช้อย นะครับ นะครับก็แสดงว่าเดี๋ยวครูจะพิจารณานะครับหาจำนวนเท่านั่นเองนะครับเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็สร้างใหม่นะครับครูจะหานะครับ จำนวนเท่านะครับโจทย์เขาบอกว่าปริมาตรใหม่นะครับก็คือปริมาตรถังใหม่นะครับก็ปริมาตรนะ ใหม่ก็คือถังใหม่แล้วกันนะครับส่วนด้วยปริมาตรเดิมครับ หลักการหานะครับ เพราะเป็นกี่เท่าถูกไหมนะครับปริมาตรใหม่ก็คือแทนเข้าไปเลยครับทั้งก้อนนี้เลยนะครับแทนเข้าไปเลยครับ ก็นะครับมันก็จะกลายมาเป็น75ใช่ไหมครับส่วนด้วย100นะครับ 75A เลยนะครับส่วนด้วย100ครับคูณด้วย 160B ครับส่วนด้วย100ครับแล้วก็คูณด้วย C ครับ แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วยปริมาตรเดิมก็คือ A คูณ B คูณด้วย C ครับเราจะเห็นว่า A B C นี่มันตัดได้เลยครับตัดเลยตัดเลยนะครับตรงเนี้ยกับข้างล่างแสดงว่าเราจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเหลือ1ไปแล้วนะครับเพราะมันตัดไปแล้วเหลือ1คำตอบของเราเนี่ยเราจะเห็นแค่เหลือตัวเลขอย่างเดียวก็คือ75ส่วนด้วย100คูณด้วย160ส่วนด้วย100ครับแล้วเราก็ตัดทอนครับว่าตรงกับข้อไหนถูกไหมครับอ่ะนะครับครูใช้แม่อะไรดี นะครับแม่25ก่อนแล้วกันนะครับ25ข้างบนได้3ข้างล่างได้มาเป็น4ถูกไหมนะครับครูใช้แม่4เลยตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น40เนาะ ใช้แม่20ครับตรงนี้มาเป็น2ครับตรงนี้มาเป็น5ครับ คราวนี้ตัดไม่ได้แล้วนะครับเราจะได้ข้างบนก็คือ3คูณ2ครับได้มาเป็น6นะครับข้างล่างเหลือ5ครับก็คือ6ส่วน5เท่านั่นเองครับข้อนี้นะก็ไปดูครับ6ส่วน5เท่าก็คือ ข้อ3ครับ ไม่ยากนะครับตรงนี้นะเวลาหาจำนวนเท่าเอามาหารกันแค่นั้นเองครับ ข้อ 17 ครับเขาบอกว่าเมย์เนี่ยนะครับขายของชิ้นหนึ่งให้หมวยได้กำไร 5% หมวยขายให้มิ้นได้กำไร 10% ถ้ามิ้นซื้อสินค้าในราคา 6,352.50 บาทเดิม เมย์ซื้อสินค้ามาในราคากี่บาทนะครับอย่าลืมว่าเมย์เนี่ยเป็นคนขายคนแรก นะครับคนแรกให้หมวยและหมวยไปหาให้มิ้นถูกไหมครับโจทย์ถามหาเมย์คนแรกเนี่ยแสดงว่ามันเป็นการย้อนกลับถูกไหมครับเดิมก็คือหาทุนนั่นเองนะครับเราจะหาทุนของเมย์ นะครับตรงเนี้ย นะครับก็คือ หาทุนนะครับของเมย์ ลองไล่ดูนะครับตรงนี้นะครับแต่ โจทย์เนี่ยนะครับมันจะเป็นการย้อนกลับเราต้องคิดจากด้านหลังนะครับคิดจากด้านหลังก็คือว่า ดูว่า คนขายหลังสุดคือใครครับก็คือหมวยเขาขายให้มิ้นแล้วก็ได้กำไรเท่าไหร่ครับ 10% โดยขายให้มิ้นก็คือ 6,352.50 บาทถูกไหมนะครับแสดงว่า step แรกนะครับขั้นแรกเราหาทุนของหมวยก่อนนะครับหาทุนของหมวยนะครับ ขั้นที่1นะ เราหาทุนครับ ของหมวย เพราะหมวยเขาขายให้กับมิ้นเนี่ยได้กำไรถูกไหมครับ 10% แสดงว่า เขาตั้งราคาขายนั่นเองคือหมวยก็ตั้งราคาขายถูกไหมครับ ราคาขายของเขาเนี่ยนะครับคือกำไรใช่ไหมครับกำไรเท่าไหร่ครับ 10% ถูกไหมนะครับก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยครับ 110% ด้วยทุนของหมวยนะ ทุนของหมวยโอเคไหมครับตรงนี้แสดงว่าราคาขายรู้แล้วนะครับก็คือ 6,352.50 บาทนะครับเท่ากับนะครับ100นะครับ 10% นะครับก็คือ110ส่วนด้วย100นะครับคูณด้วยทุนของหมวย นะครับเราก็ง่ายๆครับก็คือตัดทอนครับตรงนี้นะครับจะเหลือข้างบนคือ11นะใช่ไหม10ตัดนะครับข้างล่างคือ10ย้าย10ไปคูณได้เลยนะครับตรงนี้นะครับย้าย10ไปคูณนะครับจะกลายมาเป็นเท่าไหร่ครับเลื่อนจุดไป1ตำแหน่งนะครับจริงๆศูนย์ตรงนี้ไม่มีค่าครูตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะศูนย์อยู่หลังจุดตัวสุดท้ายเนี่ยไม่มีค่านะครับก็คือมันจะเป็น 6,352.5 พอคูณ10ใช่ไหมครับมันก็คือเลื่อนจุดจะกลายมาเป็น 63525 นั่นเองครับถูกไหมเพราะคูณ10ไปแล้วนะครับใครงงบ้าง ตรงนี้นะครับพอย้าย10ตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับไปคูณนะไปคูณกับ 6,352.5 นั่นเองครับเลื่อนจุดจะกลายมาเป็น 63,525 ครับคราวนี้ครูก็ย้ายเปลี่ยนเลยนะครับตรงนี้มันคูณอยู่กับทุนใช่ไหมย้ายมาหารได้เลยครับคือกลับด้านนั่นเองเอามาหารนะครับตรงนี้ นะครับจากด้านบนไปอยู่ข้างล่างครับ ถูกไหมการย้ายฝั่งครับข้างล่างคือหารอยู่ย้ายมาคูณข้างบนคูณอยู่ย้ายมาหารแค่นั้นเองครับหลักการจำนะครับเรื่องของสมการนะครับตรงนี้เป็นทุนของหมวยนะ แล้วเราก็ตัดทอนครับสีฟ้าดีกว่านะครับมองไม่เห็นนะ11 1 11ครับโจทย์ตรงนี้ต้องลงตัวนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่านะครับค่าเนี่ยนะครับลงตัวหมดน่าจะลงตัวอยู่แล้วนะครับในการออกข้อสอบนะครับโอเคใช้แม่11ครับ11อะไรครับ63 11 5 55ลบกันเหลือ8ครับ นะครับเป็น85 11อะไรครับ11 7 77นะครับ77ไปลบเหลือ8นะครับถูกไหม11อะไรครับ82ครับ11 7ถูกไหมครับ77ลบกันเหลือ5ครับ เป็น55 11อะไรครับ11 5 55นั่นเองแสดงว่าทุนของหมวยก็คือ 5,775 บาทนะครับ 5,775 บาทนะครับอันนี้คือทุนของหมวย ยังไม่ใช่คำถามนะครับได้มาแล้วนะครับ คราวนี้ขั้นที่2ครับเดี๋ยวครูย่อส่วนดีกว่านะครับขั้นที่1เราได้มาแล้วนะครับขอย่อก่อน เดี๋ยวขั้นที่2เนี่ยนะครับ เราก็จะหาครับ คือหาทุนครับหาทุนของเม นะครับของเม อ่ะ อธิบายอีกทีนะครับคือทุนของหมวยเนี่ยนะครับก็คือหมวยนะครับไปซื้อมาขาย นะครับซื้อจากใครครับซื้อจากเมถูกไหมครับแสดงว่าเดี๋ยวเราย้อนกลับมาหาทุนของเมแน่นอนครับเพราะเมเขาตั้งราคาเท่าไหร่ครับเขาตั้งราคานะครับของเมแล้วนะตรงนี้นะครับนะครับเมเขาตั้งราคานะครับ ราคาขายของเม นะครับกำไรเท่าไหร่ครับ กำไร 5% ครับตามโจทย์เลยครับตรงนี้นะครับกำไรที่เขาขายเนี่ยคือ 5% ถูกไหมครับขายให้แก่หมวยนั่นเองเวลาเขาตั้งก็คือเท่าไหร่ครับ 105% คูณด้วยทุนของใครครับของเมแล้วนะทุนของเมครับสิ่งนี้แหละที่เราจะหานะครับ นี่แหละตัวนี้แหละสำคัญมากครับอันนี้คือโจทย์ถาม นะครับตัวนี้คือโจทย์ถาม นั่นเองครับ นะครับตรงนี้คือก้อนนี้นั่นเองโอเคไหมครับแสดงว่าราคานะครับที่เขาขายเนี่ยคือขายเท่าไหร่ครับ ก็คือขายให้กับหมวยก็คือ 5,000 เท่าไหร่ 5,775 บาทนะครับเขาได้กำไร 5% แสดงว่ามันคือ 105% คือ 105 ส่วนด้วย 100 ถูกไหมแล้วก็คูณด้วยทุนของเมนั่นเอง นะครับทุนของเมอันนี้แหละเราจะหานะครับเราก็สามารถตัดทอนหรือย้ายไปคูณนะครับแล้วตัดทอนได้เลยครับ นะครับเราก็ตัดทอนก่อนก็ได้ครับสีแดงบ้างก็ได้ครับสลับไปสลับมานะครับครูใช้แม่5นะครับตรงข้างบนได้มาเป็น21ครับข้างล่างนะครับได้มาเป็น20ครับเดี๋ยวเราย้าย20นะครับหารอยู่ย้ายไปคูณเนาะนะครับเราก็จะได้นะครับ 5,775 คูณด้วย20ครับ21เนี่ยคูณอยู่กับทุนของเมย์ครับย้ายมาหารครับ ตัวนี้เป็นนะครับจะได้มาเป็นทุนของเมย์นั่นเอง นะครับจะได้คำตอบแล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็ใช้แม่อะไรดีครับ แม่ 3 ก่อนก็ได้ครับ หรือจะใช้แม่ 7 น่าจะลงตัวอยู่แล้วเพราะคำตอบลงตัวนะถูกไหมใช้แม่ 7 ก็ได้ครับ ตรงนี้นะเหลือ 3 ครับ ใช้แม่ 7 ครับ 7 อะไร 57 ครับ 7 8 ใช่ไหมครับ56เหลือเศษ1ครับเอา 7 มาช่วยเป็น 17 ครับ 7 อะไรครับ 7 2 14 เหลือเศษอะไรครับ เหลือเศษ 14 เหลือเศษ 3 ครับ 7อะไร35 ครับ 75 ครับ คราวนี้เราก็ใช้แม่ถัดไปคือแม่ 3 เนาะนะครับ3 1 3 ครับ 3 อะไร 8 ครับ 3 2 6 เหลือเศษ 2 ครับ 3 อะไร 22 ครับ 3 7 21 เหลือเศษ 1 ครับ 3 อะไร 15 ครับ 3 5 ครับ แสดงว่าข้างล่างเหลือ 1 ไปแล้ว ข้างบนก็เหลือ 275 คูณด้วย 20 ครับ 275 นะครับ คูณด้วย 20 เก็บ0ไว้ตัวหนึ่งเลยก็ได้ครับ เราจะได้ทุนของเมนะ นะครับ เอา 2 ไปคูณกับ 275 ถูกไหมครับ เราจะได้มาเป็น 550 นั่นเองครับ ได้มาเป็น 550 ตรงนี้ 550 นะครับ แล้วใส่0ตัวหนึ่งก็กลายมาเป็น 5,500 นั่นเองครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับ ทุนของเมนะครับ ไปดู choice ครับ ก็คือ choice ที่ 3 ครับ 5,500 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ลองดูนะครับว่าเข้าใจไหมครับ ย้อนกลับมาดูได้นะครับ ถ้าเร็วไปนะ